สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ โอ้ตอนนี้ก็ อาบน้ำให้แบงค์อยู่นะคะ โอ้สุดหล่อ โอ้ <laughs> จะย้ายหลักนะคะ
เอา
จะย้ายที่ผูกนะคะไปผูกที่ร่มๆนะคะ จะได้ไม่ร้อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ
สวัสดีครับยังลุงบุญ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ โอ
ครับสวัสดีคร้ับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ วันนี้พวกควานก็จะย้ายหลักนะครับจะย้ายหลักออกไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้
กลางวันร้อนนะคะ
ใบไม้ไม่มีนะครับเลยร้อนหน่อยก็ต้องย้ายหลักนะครับ
<laughs>
เบน เบน เอ้าเดี๋ยวอาบน้ำก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้า
นี่ก็อากาศร้อนมากเลยนะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ต้นสับปะรด ก็มาถึงเมื่อคืนนะครับ ประมาณเท่าไหร่6 ทุ่มนะเมื่อคืน
ประมาณ6 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะต้นสับปะรดนะคะ
มาส่ง6 ทุ่มเลยนะมาเมื่อคืน
ต้นสับปะรดมาถึงตอน6
โอ้โห
ทุ่มนะคะ เมื่อวาน ก็ได้ตื่นมา
มาส่ง6 ทุ่มเลยนะครับเดี๋ยว
<laughs>
ไป อยู่นู้นนะครับกองสับปะรดอยู่นู้นนะครับ ขอบคุณคุณเนี่ย
นี่นะคะ กองสับปะรดอยู่นี่นะคะ ก็ ค่ะนี่นะคะ นี่ก็เป็นกองสับปะรดที่ลงเมื่อคืนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่กรุณา คุณพี่อรุณี แล้วก็คุณพี่ประจีนะคะ ที่เมตตานะคะ สองหนุ่มสาวนะคะ ให้ได้กินต้นสับปะรดนะคะ โอ
ครับแม่สวย
้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่
โอ้
มอบ
ยหล่อจัง
ต้นสับปะรดให้ พ่อแบงค์นะครับพลายแบงค์ให้เราได้ทานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณครับสวยๆ ครับ
<laughs> ได้กินต้นสับปะรดแล้วโอ้
ครับอย่างด้วย ครับขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆทั้ง3ท่านเลยนะครับผม
ย
คนพนัก
ขอให้คุณพี่ทั้ง3ท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่
ครับ
เมตตานะคะ โอ้หอบเองเลยนะคะ หอบเองเลย <laughs> ไปแล้วนะคะ หนูป้าเบน
อันนี้ยังปล่อย บอกไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ยังต้องใส่ สองขาอยู่นะคะเพราะว่าถ้าก็ตกมันอยู่ก็ต้อง save ไว้ก่อนนะคะ save ความปลอดภัยไว้ก่อน โอ้อันนี้ป้าเบ้นโอ้ป้าเบ้นโอ้อันนี้ป้าเบ้นให้กำลังใจ หรือเปล่าเนี่ยบอกว่าสู้ๆนะรีบหายตกมันนะ ตรงนี้ก็จะมีร่มนะคะมีร่ม
ครับผม ลูกกัดอย่างแรงเลย
โอ้คัน โหมันคันมากเลยละคันมากโอ้ ต้นไม้ทุกต้นนะคะต้องได้ถูทุกต้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่มนะคะร่ม
ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ปอกนะครับเพราะว่าต้อง save ไว้ก่อนนะครับยัง
ใช่ค่ะ
ไม่หายขาดนะครับยังมันน้ำมันยังไหลอยู่นะครับยังไม่หายขาด ก็เลยต้อง safety ป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันดีกว่า
การดีกว่าแก้นะ
เดี๋ยวมา การดีกว่าแก้ภายหลังนะครับเราต้องใส่ ปอกไว้อยู่นะครับ แต่ป้าแบง
โอ้อร่อยเลยนะกินคำใหญ่เลย
อยู่ตรงนี้จะร่มไม้ทั้งวันนะครับร่ม ตรงนี้จะร่มทั้งวันเลยนะครับ
ตรงนี้ก็มีแต่ร่มเลยนะคะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณแม่ทั้ง3ท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณครับแบงค์ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับแม่ยังขอบคุณครับ
ย่อลงให้สวย สวยสวยย่อลง จะสะดุดต้นปันครับปัน
เดี๋ยวโอ้ ยครับขอบคุณค่ะ
ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย โบกมือด้วยบ๊ายบายแม่ด้วยบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ค่ะ